ในเป้าหมายไหมแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกไหวครับ เปลี่ยนเป้าหมายเป็นเห็ดตะไคร้ครับนี่สองดอกงามๆครับ เก็บครับ ดอกนี้ได้อยู่โอ้มีกี่ความครับ พอเห็ดก้อแดงครับอืมพี่น้องอุ้ยงาม นั่น พออีกแล้วครับเห็ดก้อแดง เห็ดตุ้มนี่ตรงเคลียร์พี่น้อง ได้อยู่ครับ ครับพี่น้องก็ลงมาหอดขังลุ่มแล้วเนาะครับกันนี่แหละครับผลงานของ นี่พี่สาวล้างแล้วแล้วครับเดี๋ยวแกงกินสวยน้ำกันพี่น้อง เดือดแล้วครับพี่น้องใกล้แล้ว ใส่เวลาบรุนหรอกแกงเห็ดซื่อ ผู้ซอยเพิ่นก็ <laughs> มาดีสดนอนมันก็เห็นควันอีกแล้วเพิ่นลวกปากเพิ่น กะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ลุงป่าวอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แฟนครับ เอฟ ซี และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับกลับมาผมมาพอกับสามทิดชาแนลเต่าตะเขียวตะเอวนุ่มคือเก่าครับ ครับเห็นห่อหนาห่อตาแบบนี้ก็ ขึ้นผู้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง มือขึ้นก้อนน่ะเนาะครับฝนตก ก็เลยว่าสิมาหาเบิ่งเห็ดครับ เพื่อมันออกมันหยังพอได้ไปแกงเนาะครับเนาะ ปีนี้ขึ้นผู้ดูครับพี่น้องปกติผมเป็นคนบ่คายขึ้นผู้เลยครับเพราะว่าผม เป็นคนเมื่อยเร็วครับ ยางขึ้นผู้โดนบ่ได้แต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าสิพาพี่น้องขึ้นผู้ดูดูเหลือเกิน รถก็มีหลายอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นก็มาอยู่ มาหลายคันอยู่มอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นไปเลยครับ ผมก็มาหอดครับ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็อยู่หันนะครับ ทางผีก็มีอยู่ครับ สามสี่คัน มันที่มีพอได้แกงบ่พี่น้องเดี๋ยวจังไปลุ้นกันครับ แล้วไปพ่อกันอยู่ ไม้ทั้งผู้เลยครับ ดอกแรกครับเห็ดละโงกเหลืองโอ้บานแล้วหมดแล้วพี่น้อง ขอได้ครับ นี่ครับ นี่ก็บานครับ แข็งอยู่ครับ ได้อยู่ครับ นี่อีกสองดอกครับบานหมดแล้วครับพี่น้องขอได้ครับ มันแข็งอยู่ครับได้อยู่ อุ้ยดอกงามเลยครับ ขอครับ นี่สองครับ บานหมดแล้ว สามดอกครับ ดอกน้อยๆดอกหนึ่ง ได้อยู่ครับมันแข็งอยู่ แต่ว่ามันบานหมดแล้วครับนี่ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ดอกหนึ่งครับนี่หลืบหิน กลุ่มใหญ่ๆเลยครับ ตะไคร้อีกดอกหนึ่งงามๆครับ นี่ครับ นี่ตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับ ดินอีกดอกครับ เห็ดก้อแดงดอกหนึ่งครับ ได้อยู่ครับ แข็งอยู่ บอกไง ละงูกเหลืองสองจุ่มครับ ลอดตาเพิ่น กับเห็ด ดินดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวไปไก่เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งครับบักแง่เลย ไม่ลืมหินสิครับ ที่คือกินเครื่องนึง งามๆครับ เห็นไฟเอ็มร้อยว่าไม่เห็ดตะไคร้ครับ <laughs> แต่ว่ามีดอกหนึ่งอยู่ครับ ตะไคร้ครับ เหลือตาเพิ่น เห็ดก้อนดอกหนึ่งครับ เห็ดก้อโทษ เด่นจุ่มหนึ่งครับ ตะไคร้ดอกหนึ่งครับงามๆ ตะไคร้เขียวอีกดอกหนึ่งครับ ก็ดอกหนึ่งครับ เห็ดก้อโทนได้อยู่ครับว่าท่านเถา ซอมีแห้งกินน้ำก่อนครับพี่น้องโอ้ฮอน เอาครับเรื่องผู้ ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงนี่แหละครับสองโมงน้อยๆคนก็มีอยู่ครับ เห็ดมันก็เป็นเห็ดร่วมเห็ดหยังเนาะครับ เห็ดละโงกก็สิเริ่มสิชุดนี้ก็เริ่มสิไหวแล้วล่ะครับน่าสิเป็น อีกชุดใหม่เนาะ ก็ได้มาสองสามจุ่มกับกับมันบานแน่ นางเศร้ามีแห้งจะเข้าครับกินน้ำก่อนเดี๋ยวก็พาพี่น้องย่างต่อเนาะ เศร้ามีแห้งเมื่อกี้ย่างกันมา มาพอเห็ดตะไคร้ครับ ออกแบบนี้เลย ตะไคร้ครับ โอ้แดดออกแล้วพี่น้องหาเห็ดยากครับแดดออก เปื่อยแล้วครับเห็ดตะไคร้อันนี้ไปเห็ดเชื่อครับ ดอกหน่อยได้ครับ ตะไคร้อีกสองดอกงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกงามๆครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับ หอดอุโมงค์แล้วครับพี่น้อง ไปหลอดอุโมงค์ นี่ครับออกมานี้ ตรงนี้ต้องระวังครับเพราะว่าเคยมีความทรงจำครับ นี่ครับของใหม่ของนี้ลมเนาะครับตาเห็ดผมขวมอยู่นี่แหละครับ รุ่นกันต่อพี่น้อง ในเป้าไม้ไหมแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกไหวครับ เปลี่ยนเป้าไม้เป็นเห็ดตะไคร้ครับนี่สองดอกงามๆครับ เก็บครับ ดอกนี้ได้อยู่โอ้มีกี่ความครับ นี่ครับ ขอได้ครับนี่บ่ได้มาดู ดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกนี้งามครับ พอเห็ดก้อแดงครับอืมพี่น้องอุ้ยงาม นั่น สามดอกครับ เก็บครับ จีนึงครับน้อยๆ นี่ครับ พออีกแล้วครับเห็ดก้อแดง เห็ดตุ้มนี่ตรงเคียพี่น้อง ได้อยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจังปาดขาครับ นี่ครับจุกหนึ่ง เห็ดก้อแดงครับ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เดี๋ยวมาเบิ้งอีกหม่องหนึงครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับเบิ้งดู เป็นเงาเลยครับ นี่ครับ หนึ่ง โอ้ยลมเลย นี่ครับ หมานๆครับ ครับได้มาหมู่หนึ่งครับ สายตาครับ ดอกนี้เทาครับเห็ดเชื้อครับ บกไปครับ เบื้องไข่เห็ดละโงกกี่เห็ดละโงกดูพี่น้องดู ตะลึกตวนศาสตร์ โอ้ยเห็ดละโงกขาวไงพี่น้องมัน ไหวแล้วก็เห็ดเสื้อครับลองดูพุ่น โอ้ยดอกแง่ๆขาดครับ ซ้ำจานเอารถอ๋อเป็นเสื้อครับ กินเกลือเขาก็มากินน้ำเลย ปกไว้ ไข่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเป็นตะลุตนศาสตร์โอ้ยเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวตาเพิ่น เห็ดตะไคร้อยู่ในหลืบครับสิเอาเขาไปเอาได้ป่ะพี่น้อง มันสิล้มตัวสามทิศบ่เนี่ย สองดอกครับ เดี๋ยวมนเขาไปเอาก้อนครับ ออกมาแล้วครับสองดอกงามๆครับ มันๆครับ ก็แดงอีกสองดอกครับ ได้อยู่ครับเนี่ย ตื้มกันครับ เห็ดละโงกขาวท่วนดอกหนึ่งครับลอดตาเพื่อนต้องดูเอ้ยตัวนี้ตัวสัตว์เนาะ ปาดออกเลยครับขาเห็ดเสื้อครับ นี่ครับ มาพี่น้องแดดออกหลายแล้วเก้าโมงครึ่งแล้วครับง่วงเมื่อวันนี้ครับ ท้องห้องแล้วครับหิวเขาแล้วไป ไปพ่อกันอยุลุมผุนแล้วครับ ครับพี่น้องก็ลงมาหอดขังลุ่มแล้วเนาะครับกันนี่แหละครับผลงานเรา ก็เป็นเห็ดร่วมครับเห็ดตะไคร้เห็ดกอเห็ดละโงกมีอยู่ประจักดอกดอกครับ เห็ดละโงกก็เริ่มสีไหวแล้วเนาะครับก้นกระหลายครับ ก็ ตั้งก้นตั้งมาหาอยากหากินใส่ขอบใส่ขั้วเนาะครับ กับผู้ใดผู้หมานครับผู้บ่หมานก็มีครับ แต่นี่ก็พ่อได้แกงอยู่ดอกครับพี่น้องแกงง่ายอยู่ครับนี่หมานอยู่ที่อวยแม่แล้วครับมันเดี๋ยวนี้หิวเขาแล้ว สี่สี่โมงแล้วครับสี่สี่โมงเช้าแล้วครับเดี๋ยวจะไปพ่อกันอยู่บ้านครับพี่น้อง นี่พี่สาวล้างแล้วแล้วครับเดี๋ยวแกงกินสวยน้ำกันพี่น้อง ให้เขาแกงก่อนครับ ผมก็อาบน้ำเพิ่งแล้วเนาะเขาล้างแล้วแล้วครับ ครับแนวกินสวยครับแกงเห็ดครับ ใส่ตำทั่วนะครับทั่วหมักทั่วย่ายนี่แหละ ปลูกอยู่สวนนั่นแหละครับยายนางเราปลูกเนาะ เดี๋ยวแจ้งมากินสวยนะมันครับ เดือดแล้วครับพี่น้องใกล้แล้ว ใส่เวลาบโดนดอกแกงเห็ดซื่อ โอ้ยเต็มหม้อแง่เลยครับ สุกแล้วครับนี่ เบิ้งโอ้ยเป็นตะแซ่บผักใส่หอดบักบวบ บักบวบอีหยังของยายนางเพิ่นบูเพิ่นเอามาปลูกเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่
นะไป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 
นี่เดี๋ยวมาเบิ้งโหนดยายแดงยายแดงอีหลอกมื้อนี้สิ มื้อนี้เอาให้ยายแดงอีหลอกงามมากินนั่น เขาน้ำครับต้องไปนี่บักบวบอีหยังยายแดงนี่
กระดิ่งบวบกระดิ่ง
บัวกระดิ่ง
บักบวบบักบวบกระดิ่งพะนะเพิ่นว่า
จ้า
นี่ครับใส่แกงเห็ดแซ่บเด้
อยากได้บ่ติดต่อมาจ้า
ยายแดงอีหลอกงามเพิ่นไปเสียหญ้ามันให้ทิดคมครับมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ขึ้นภูเพิ่นเลยมาขอกินแกงเห็ดนำ ผู้ซอยวิทยาเพิ่นก็สิไปงานขาวดำครับปุ่นมันแต่งตัวบูอยู่เลยเอิ้นเพิ่นมากินแกงเห็ดนำมาผู้ซอยแล้วเหรอครับมาพี่น้องมากินข้าวบัดนี้
แก้วแก้วของหวานไปนั่งแม่ไม่ใช่แดง
นี่ครับแนวกินมึงดูพุ่นพุ่นนะ
อืม
ของหวานเด้
มาครับของหวานก็มีครับนี่แตงยายนางเล่านั่นแหละ
อ่าไปให้มันนะ อย่าออกไป
มาครับพี่น้องปุ่นพวกเขา หลายคนมื้อนี้แซ่บ
ก็ง่ายๆผมยังคือ พูดนะ
ได้รับเกียรติจากผู้ซอยวิทยาครับยายแดงนี่รองามมากินข้าวน้ำมื้อนี้
ว่า ช่วงห่างกันวะ
อ่า ตายว่าอ่ะ
อ่ะ
น่าปลาทะเล
อีกสักมือสองมือยังไป
ปลาทะเลปลาทะเล
ให้ความกำลังออก
ไอ้ตุ้มบุญนี่แหละที่ออกมัน เอากันรอ
มันเหมือนสองมือมันแดดออกเลย
มันถือมองอะไรเด้อ
โอเค ไปไหม ไปไหม
หวานครับใส่บะบวบหวานใส่บะบวบน้ำมันหวาน อย่างเงี้ย
โอ้ยฮ้อน
อืมยายแดงอีหลอกงามเพิ่นว่าเพิ่นนี่ตัวร้อนๆมันเย็นกว่าเพิ่นว่า
เอ็ดมันเลย
มาละ
ว่าไปยังฮะ
มาของสวยมาเขากล้องแน่มานะเขาว่า
สวยบ่ได้มันบ่สวยหนูเวลามันเที่ยงแล้ว
มานั่งนี่มานั่งนี่
นอนพอดี
มันตัวสิมาตอนเที่ยงมันว่า
ข้าวข้าวแต่เขาอยู่
เลี้ยงอยู่เขาเจ้าก็สิเลี้ยงเขาห่อแม่เฒ่า
ไปมากเลย
ไปนั่งหันละเขาบ่เอาเด้เขาบ่เอา
เอาเข้ามาเข้ามา
เอาหยัง
เอาเข้า
กินโลดกินโลด
แกว่าอ้วนเพื่อน
ท่านว่ากินข้าวไปเลย
เขา
ถึงมาเลย
เหนื่อย ต้องกินให้ได้
เอาซ่อนไป
กระตำหุ้งนี่มาเอี่ยคือให้บอกใจจำหุ้น
เป็นบุญไหว้บุญไหว้ไหนบุญพี่น้อง อันแขกเพิ่นมาจะตั้งไก่เพิ่น
บ่เด้อฝากคู่นี่ล่ะรอคู่เฮานี่ล่ะไว้ใหญ่เที่ย
เอิ้นเพิ่นมากินข้าวน้ำครับ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ที่ละครับ
ลงบ้านลงบ้าน
คนหลายมันยังแซ่บ เพิ่นสิไป งานขาวดำครับ
เท่าไหร่บ่เนี่ย
ตายเลย
ซอย
นกหุนกหุ
ผู้ซอยเพิ่นก็ <laughs> มาสิสดนอนมันก็เย็นกว่านี่เราเพิ่นลวกปากเพิ่น
เราก็ได้เลย
มันต้องมีลีลาเด้อ
มันยังไม่ได้กินเพื่อนมันเป่าหัวมัน
มันบอกหลายเทียแล้วมั้ง
แล้วถอเอา ไป
ยับดูตูดดูให้
ผมบ่ไปดอก
ค่ายกับค่ายบ่ได้
ไปตูดเด้อไปตูดเด้อ ขอเช้ามาแล้วพี่น้องหรือตอนเพื่อนพี่น้องเขาเนาะ
เออวางจ้ะ
ค่ายกับค่ายบ่ได้เลยจังไดบัดนี้
แต่เล็กตัว
จานเป้า
บักบัวมันห่อนโดนเด้อ
มันจะยำบักบวบแล้วมันนอน มันยำถือบักบวบ
เอาสุดยากเลย
บวบ มันกินอยู่บัดมือไอ้เจ้มันกินหน่อยท่านโดนกระถวยออกมาท่านโดนกระนั่นออกมา
มึงดูสด
เอาบ่ตายไปจ้า
มันมาแล้ว
เท่าห่อนไปลวกลิ้นเพิ่นหลายเที่ยแล้ว
นั่น
บักพริกแหม่
บักอันบวบมันห่อนโดนครับ
มันให้บักพริกแหม่มันให้บักพริกมันถามหาว่าบักพริกบ่ได้พะนะว่า
มันเป็นเขียวๆมันคือบักพริกเพิ่นว่าเพิ่นสิสดเพิ่นว่ามันบักพริกนะครับมันเป็นบักบวบมันบัดอมความห่อนโดนนะบักบวบ
จะบอกมันอยู่หาเมียไม่บอกมัน
กระดิ่งตีแดงไว้ แต่ว่าไอ้นั่นเป็นยังไงนั่นแล้วตัวดี
ไม่ตอบบอกว่าหน่อยเกี่ยวกับช่วง
จ้ะแม่ต้องกันหน่อย
โอ้อิ่มเอาพี่น้องเอาเอา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทั้งเผ็ด
เห็นแปลน
ต้องเผ็ดเจ้าห่อน
กินแปลนเบิดหมายว่าทายเรียก
แต่ว่าอัน
ต้องเอา
อันนั้นเด้ พอเกี่ยวหญ้าอยู่กับแก่ห้องแม่พ่อเฒ่า
ผมเป็นคนกินของบ่โดนหรอกครับ
แล้วเกี่ยวห้างเว้นบ่
เออ
ฝนตกเลย
ซื้อเป็นยังก่อน
เอามันจะมากินตับกูบอกเลยว่า
ตกฝนตก
มันสอบว่าร้านเราทางที่สิบขวดเราทางแม่แก่เนี่ยเราคนที่ตามจะไปเกี่ยวท้องมัน
ต้องสามสิบ
มันจะมือไปเลยถึงเขา
จะกี่แก้วไปด้วย
มันจ้าจ้า
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว ห่อนห่อน
พอแล้วพอแล้ว
จ้า
ครับไป
จ้าของยายส่วนน้ำกินมาเนี่ยกิน
ปากก่อนปากก่อน
เบิ่งผู้ซอยเพิ่น
ปาก
กินของข้าวแล้วเพิ่นสิตบตูดด้วยของหวานเลยครับ
ดังแล้วแต่แซ่บบักแตงบักแตงกูไว้แจกเข้าไว้ดอก
มื้อนี้ให้เพิ่นเป็นพระเอกเลยกับยายกับยายแดงอีหลอกงาม
โอ้ย
ฮ้อนนี่เลยครับฝุ่นมึงดู
แสบแห้งนะพี่
คักบ่ขนมจีนขนมจีนก็มีเนาะ
แต่ว่าน้ำตาลมันสิคือสิวะ
มันบ่หวานเตะ บักแตงธรรมชาติเป็นจังซี่แหละครับยายนางเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ขึ้นน้ำตาลนะจ๊ะ
กินเด้อฟองมัน
ผู้เพิ่นบ่ทันอิ่มก็กินอยู่ครับ
กิโลนึงกันวะน่ะ
เย่เพิ่นมาแต่ฝากผู้พุ่น
มาเด้อมาได้กินข้าวเด้อ
มาพอเฮ็ดพอดี ผมอิ่มแล้วผมกินเขาผมบ่กินข้าวหลายยายแดงอีหลอกงามเป็นหยังบ่มันเป็นเศร้าๆ
คือผัว
จิบ่ถือเลข
มาตัวมัน
เลขเทะ
ครับพ่อแม่น้องโอ้ผมก็อิ่มอะเนาะเพิ่นกับผู้เพิ่นกินก็ยังบ่ทันอิ่มก็มีครับผมฮ้อน คันฮ้อนแน่ผมกินเขาบ่ได้ดอกครับมันฮ้อนเอาเอาคือฝนที่ตกนี่แหละครับเฮ็ดก็สิออกอีกอยู่ดอก ชุดนี้ก็เริ่มสิไหวแล้วครับน่าสิเป็นชุดใหม่เนาะครับเนาะ กินหลายคนแซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บมื้อนี้แกงเห็ดก็แซ่บตำบักทั่วก็แซ่บน่ากินก็หลายอย่างอยู่ครับ ซอยจ้อยก็มากินน้ำ ยายแดงอีรองงามก็มากินน้ำเนาะครับ พี่สาวเพิ่นมาแต่ทางพุ่นละทางในเขื่อนพุ่นละเพิ่นสิไปงานขาวดำน้ำกันนะครับกับผู้ซอยวิทยาครับ ครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนแหละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าคลิปในสามทิศที่ภาพอย่างพี่น้องก็จะค่อยชมค่อยติดตามด้วยครับ ภาพเสียงเนื้อหาคำบอกคำจากิริยาท่าทางอะไรบ่มาบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ